ปลดล็อกโชคชะตาชีวิตครับในปี 2025 นี้มาดูกันว่าชาวราศีธนู คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆใดเข้ามาหรือคุณจะดึงดูดอะไรเข้ามานะครับ มาดูกัน ก็ชาวธนูนะครับที่มาเจอคลิปนี้นะครับ อาจจะไม่ได้บังเอิญนะครับ เพราะว่าคุณเปิดมาเจอคลิปหรือ อะไรก็ตามอาจจะเป็นข้อความเมสเสจหรือการดึงดูดให้คุณมาเจอก็ได้นะครับ ดังนั้นมาเจอแล้วผมขอคนละหนึ่งติดตามนะครับสำหรับคนใหม่ที่ยังไม่ได้ติดตามกัน ก็ ขอคนละหนึ่งไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นการเปิดค่าการมองเห็นนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจในการทำช่องในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ ก็ เป็นการให้และการรับนะครับ คุณให้การถูกใจนะครับ คุณได้รับข้อความได้รับเมสเสจผมทำคลิปลงไปให้กับคุณนะครับ มันก็คือกฎของจักรวาลกฎของการให้และการรับนั่นเองนะครับ ก็ ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณ Super Thanks นะครับที่พี่ๆนะครับ support สนับสนุนส่งมาให้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ มาดูกันครับว่าชาวราศีธนู ปลดล็อกโชคชะตาของคุณนะครับ คุณกำลังดึงดูดสิ่งดีๆใดเข้ามาในปี 2025 Home ครับ บ้านที่ 4 4 2 นะครับ รวมกันเป็น 6 ต้องบอกว่าชาวราศีธนูเนี่ยคุณมีความผูกพันกับบ้านของตัวคุณมากๆนะครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างคือบ้านของคุณ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่รักการเดินทางชอบอิสระนะครับ แต่ ความรักของคุณนะครับ หรือ พื้นฐานอะไรบางอย่างทั้งหมดเนี่ยมันมาจากบ้านของคุณไพ่ใบนี้นะครับสำหรับคุณบางคนอาจจะกำลังดึงดูดความสัมพันธ์นะครับ ที่ดีเข้ามาก็ได้ เดี๋ยวผมขอดูอีกใบหนึ่งนะครับ ว่าชาวธนู คุณกำลังดึงดูดสถานการณ์ใดเข้ามา บางคนอาจจะเป็นการดึงดูด บ้านใหม่ บ้านในฝันนะครับ หรือมันอาจจะเป็นในลักษณะของคู่ก็ได้ที่คุณอาจจะดึงดูดเข้ามาที่ ใช้ชีวิตร่วมกันนะครับ แล้วก็มี past ครับ South Node 3 3 รวมกันได้ 6 นะครับ 4 2 ก็ 6 นะครับ เลข 6 อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับคุณนะครับ 2 3 นะครับ อะไรแบบเนี้ย 4 3 3 อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับคุณ ต้องบอกว่าชาวธนูเนี่ยคุณเป็นคนที่ เมื่อเปิดไพ่2ใบนี้แล้วอ่ะผมรู้สึกว่าพลังงานของคุณอ่ะมันคือการกลับเข้าไปเปลี่ยน บ้านของคุณ เปลี่ยนพลังงานในบ้านของคุณ มันอาจจะเป็นพลังงานของบ้านที่คุณอยู่ด้วยเปลี่ยนพลังงาน เปลี่ยนบ้านใหม่นะครับ ให้มันมี พลังงานที่ flow ไหลดีขึ้นนะครับในตามศาสตร์ฮวงจุ้ยเนาะหรืออย่างหนึ่ง South Node คืออะไรคืออดีตชาติของคุณนั่นเอง South Node ครับคือพฤติกรรมซ้ำซากครับของเราที่เราเนี่ยได้ทำซ้ำๆซ้ำๆจนมันติดในดวงจิตของเราอะครับคุณเคยเกิดมาแล้วแน่นอนนะครับเมื่อคุณได้ไพ่ Past เนี่ย South Node นั่นแสดงว่าคุณเกิดมาในหลายภพชาติมากๆแล้วและในภพชาตินี้คุณก็เกิดมาเพื่ออะไร เพื่อเรียนรู้เพื่อเติบโตเพื่อแก้ไขปมในอดีตของคุณที่มันเป็นบ้านของคุณ อีกอย่างหนึ่งเลยพอมันไพ่สองใบนี้ผมรู้สึกว่า ชาวธนูอะครับคุณอาจจะกำลังดึงดูดสถานการณ์เดิมซ้ำๆก็ได้ซึ่งมันเป็นสถานการณ์อะไรก็ได้นะครับที่มันทำให้คุณแบบเป็นทุกข์ หรือสถานการณ์ซ้ำเดิมจากอดีตชาติของคุณจากพฤติกรรมเก่านิสัยเก่า mindset เก่าการกระทำเก่าของคุณดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะปลดล็อกดวงชะตาของคุณหรือเปลี่ยนดวงชะตาของคุณคือคุณต้องเปลี่ยนที่บ้านของคุณ บ้านตรงนี้อาจจะเป็นจิตวิญญาณของคุณก็ได้ข้างในของคุณก็ได้ หรือบางคนอาจจะมีความคิดหวนถึงความสัมพันธ์เก่าๆนะครับคนเก่าๆนะครับหรือคิดถึงคนที่เคยผ่านมาในอดีตที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณก็ได้ในลักษณะประมาณนี้ มันอาจจะเป็นเมื่อกี้มันมีข้อความขึ้นมาว่า มันอาจจะเป็นการกลับเข้าไปแก้ปม ในวัยเด็กของคุณเกี่ยวกับบ้านก็ได้ สิ่งที่ผมจะบอกคือ โฮมหรือเรือนที่สี่มันคือ หัวใจสำคัญนะครับบ้านคือหัวใจสำคัญดังนั้นถ้าคุณมีความรู้สึกอะไรที่ไม่ดีต่อคนในบ้านหรืออะไรบางอย่างหรือปมในวัยเด็กที่คุณมีกับพ่อกับแม่หรืออะไรแบบเนี้ย มันคือสิ่งที่บอกว่า shadow work ของคุณคุณต้องกลับไปแก้คุณต้องกลับไปปลดล็อกตรงนี้เหมือนกันกลับไปให้อภัยกลับไปเมตตากลับไป เคลียร์ปมตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อให้คุณดึงดูด future หรือ North Node ของคุณอะที่ดีเข้ามาเพราะว่าคุณได้ไพ่ South Node South Node อย่างที่ผมบอกมันคือพฤติกรรมเก่าๆของเรานั่นเอง นะครับ เดี๋ยวขอมาดูเพิ่มเติมหน่อย ว่าชาวธนูคุณกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามานะครับ6กับ6เนาะ เลข6คือ เลข6อะครับมันคือ กิจวัตรประจำวันของเราอะที่เราทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเดิมๆมันก็อาจจะพูดถึงได้ว่าคุณใช้รูทีนเดิมๆแต่คุณคาดหวังผลลัพธ์ใหม่ คาดหวังการเปลี่ยนแปลงใหม่แต่รูทีนของคุณมันเดิมนิสัยเดิมพฤติกรรมเดิมการกระทำเดิม ถ้ามันเป็นในด้านลบคุณควรเปลี่ยนแต่ถ้านิสัยเดิมพฤติกรรมเดิมสิ่งเดิมๆที่คุณทำมันเป็นในด้านบวกในด้านที่ดีคุณทำมันต่อไปแล้วก็พัฒนามันให้ดีขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ 6 รวมกันได้ 12 1บวก2ก็เป็น 3 ไพ่ของการสร้าง พลังงานของการใช้ความคิดสร้างสรรค์ พลังงานของการสร้างรูทีนใหม่ สร้างไอเดียใหม่ สร้าง mindset ใหม่ ที่มันเป็นความคิดสร้างสรรค์ หรือมันเปิด มุมมองใหม่ๆให้กับชีวิตของคุณ นะครับ นั่นคือสิ่งที่อาจจะต้องทำเนาะ ชาวธนูครับ คุณกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามาครับในปี 2025 หรือในเส้นทางชีวิตของคุณ เนี่ยครับ Page of Swords Page of Swords คือการเริ่มมุมมองใหม่ Page of Swords สำหรับผมมันคือการ เปลี่ยน ความคิด เพราะว่าไพ่ดาบคือพลังงานของความคิด ดังนั้นนะครับ สิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามานะครับ มันมาจากความคิดของคุณแบบ 100% ถ้าคุณกำลังทุกข์ใจอยู่เรื่องอะไรก็ตามนะครับ แล้วอยากจะให้มันดีขึ้น สังเกตความคิดของตัวคุณครับว่าคุณคิดเชื่อรู้สึกอะไรต่อชีวิต คุณรู้สึกอย่างไรต่อบ้านนะครับ ต่อคำพูดของตัวคุณอะไรบางอย่างเราเนี่ยนะครับ เมื่อคุณกลับเข้าไปเปลี่ยนนะครับ สิ่งที่มันใช่สำหรับคุณ มันก็จะดึงดูดมา ตอนนี้คุณอาจจะดึงดูดพลังงานของอะไรซ้ำๆเดิมๆซากๆที่มันเป็นด้านที่ไม่ดีเข้ามา เพราะว่าอะไรพฤติกรรมเก่าของคุณนั่นเอง ดังนั้นคุณต้องสร้างพฤติกรรมใหม่ขึ้นมานะครับ คุณกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามาครับ 8 ดาบครับกับหัว เนี่ยครับต้องเปลี่ยนจริงๆ 8 ดาบ กับหัวนะครับ มันคือการบอกกับคุณครับว่าคุณกำลังดึงดูดสถานการณ์ที่ใช่เข้ามาละ คุณกำลังตัดสินใจอย่างชัดเจนว่าฉันจะเปลี่ยนแปลง ฉันยอมรับ ฉันเปลี่ยนแปลง ฉันเข้าใจอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมหน่อย 5 ดาบ พลังงานวนนะครับ เนี่ย ความรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย ความรู้สึกไม่มั่นคง ความรู้สึกแบบกังวล ความรู้สึกกลัว มาจากบ้านของคุณ บ้านตรงนี้ไม่ใช่ที่อยู่อย่างเดียวแล้วนะครับ มันคือจิตใจของคุณ จิตวิญญาณของคุณนะครับ Queen of Wands จงมั่นใจในตัวเองครับ มั่นใจในศักยภาพของตัวคุณ Strength ครับ จิตวิญญาณของคุณมีความแข็งแกร่ง มากกว่าที่คุณคิด มากกว่าที่คุณจะรู้ด้วยซ้ำ Ace of Swords ครับ แล้วก็มี 8 ถ้วย 8 ถ้วยมันคือการบอกกับคุณครับว่าคุณต้องปรับพลังงาน สิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามา ผมต้องบอกว่าชาวธนูครับ คุณดึงดูดได้ทั้งสถานการณ์ที่มันเป็นความทุกข์เข้ามา สถานการณ์ที่มันเป็นสิ่งที่ดีเข้ามา มันมาจากความคิดของตัวคุณทั้งหมด ดังนั้นคุณต้องตื่นรู้ในพลังงาน หรือต้องตื่นรู้ในตัวเอง หรือต้องตามทันความคิดเป็นผู้เฝ้ามองความคิดของตัวคุณมากๆ ไพ่ใบนี้สำหรับบางคนนะครับ คุณอาจจะกำลังดึงดูดกับ direction ใหม่ เส้นทางใหม่ การเติบโต การเรียนรู้บางอย่าง โอกาส ที่จักรวาลส่งมาให้คุณได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง ไพ่นะครับ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ8ถ้วย8ดาบนะครับ ใต้สำรับเป็น Three of Swords นั่นแหละครับ กลับไปแก้ปมนิดนึง ถ้าคุณอยากจะปลดล็อกชีวิตของคุณจริงๆ กลับไปแก้ที่อดีตของคุณ นิสัยในอดีตของคุณ เจ้ากรรมนายเวรของคุณคือตัวคุณเองครับ ตัวคุณที่ไม่ยอมปล่อย ตัวคุณที่ไม่ยอมเปลี่ยน ตัวคุณที่อาจจะไม่ยอมแก้ หรือคุณกำลังที่จะเปลี่ยนที่จะแก้แล้ว แต่แบบ คุณมีความคิดอะเมื่อไหร่มันจะดี เมื่อไหร่มันจะดี เมื่อไหร่มันจะได้ เมื่อไหร่มันจะแบบดีขึ้น ดังนั้นชาวธนูครับ คุณกำลังดึงดูดสถานการณ์เดิมๆเข้ามาแน่นอน สำหรับบางคนนะ ในปีหน้าถ้าคุณไม่เปลี่ยน อันนี้ผมไม่ได้พูดเพื่อให้คุณแบบกลัว แต่แบบพูดเพื่อให้คุณเข้าใจนะครับว่าพลังงานทั้งหมดที่เข้ามาหาคุณ ความขาดแคลนเรื่องเงิน ความทุกข์ใจเรื่องเงิน ความรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรกับบางสิ่งบางอย่างอะมันมาจากพื้นฐานของคุณ คือจิตวิญญาณของคุณ หรือข้างในของคุณ หรือบ้านของคุณ หรือในวัยเด็กของคุณที่คุณมีความขาดแคลน หรือถูกปลูกฝังมาจากที่บ้านว่าต้องแบบนี้ต้องแบบนี้อะไรแบบนั้นนะครับ มันคือการหล่อหลอม มันคือการสร้างคุณขึ้นมา คุณจงมั่นใจในตัวเองครับ Queen of Wands คือการมั่นใจในตัวเอง เมื่อคุณมั่นใจในตัวเอง เมื่อคุณเชื่อในตัวเองมากพอครับ คุณกำลังจะดึงดูดครับกับโอกาสในการเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือโอกาสในการเติบโตเข้ามา แต่เมื่อไรก็ตามที่คุณลดพลังงานตัวเองลง ลดคุณค่าตัวเองลง คุณจะดึงดูดกับสิ่งที่มันคู่ควรกับคุณเหมือนกันในระดับของ low vibration หรือพลังงานที่ต่ำก็คือความเจ็บปวด ความทุกข์ ความเสียใจ ที่คุณคิดซ้ำๆกับชีวิตของคุณ ต้องบอกว่าชาวธนูอ่ะ เหมือนคุณต้องกลับไปแก้ South Node ของคุณ การที่คุณจะแก้ South Node หรือรู้ว่า อดีตชาติของคุณทำ เคยเป็นใครเคยทำอะไรมา มันอาจจะต้องเช็คจากโหราศาสตร์ ตะวันตกหรือดู South Node North Node ของคุณว่ามันไปอยู่ในเรือนไหนราศีอะไรและมันหมายถึงเรื่องอะไร อาจจะต้องไปดูตรงนั้นนะครับ คุณอาจจะไปดูในโหราศาสตร์ของคนอื่นๆก็ได้ หรือที่ผมทำโปรนะครับ 999 เป็นการ ดูโหราศาสตร์ปฏิวัติกรรมเพื่อให้คุณเข้าใจกรรมเก่ากรรมอดีตชาติ และ พฤติกรรมใหม่ๆที่คุณควรสร้าง คุณควรสร้างพฤติกรรมใหม่ขึ้นมาเพราะว่าอะไร South Node มันมาคือพฤติกรรมซ้ำซากในอดีตชาติ ดังนั้นน่ะคุณต้องสร้าง North Node หรือพฤติกรรมใหม่หรือภารกิจใหม่ของคุณขึ้นมา เพื่อให้คุณได้ปลดล็อกชีวิตของคุณ ไพ่ใบนี้คือตื่นรู้ครับ ผมต้องบอกแบบนี้ไพ่มันขึ้นมาในด้านพลังงานแบบนี้ ดังนั้นผมมองว่าชาวราศีธนูที่คุณมาเจอคลิปนี้มันไม่ได้บังเอิญครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจักรวาลหรือ message ตรงเนี้ยต้องการให้คุณปลดล็อกชีวิตของคุณจริงๆ เพื่ออะไร เพื่อให้คุณดึงดูดเนี่ยกับความสุขในชีวิต กับความสำเร็จในชีวิต หรือการเลือกเส้นทาง การเลือกงาน การเลือกอาชีพในชีวิตของตัวคุณเอง คุณเก่งนะครับ ในจิตใจของคุณ จิตวิญญาณของคุณ คุณมีความเก่งอยู่แล้วในตัวเอง แต่คุณแค่ ใน part ของกายภาพอะคุณเก่ง คุณมีองค์ความรู้ คุณ เติบโตได้อยู่แล้วแน่นอนแบบ 100% แต่ใน part ข้างในของคุณจิตวิญญาณของคุณบ้านภายในของคุณอ่ะมันเป็นความขาดแคลนมันเป็นความกลัว มันเป็นความรู้สึกว่าบางช่วงเวลาฉันไม่คู่ควรอ่ะบางช่วงเวลาคุณเจออะไรที่มันกระทบคุณนิดหน่อย ฉันจะสำเร็จไหมฉันจะทำได้ไหม ฉันจะไปต่อได้ไหมหรือฉันจะเชื่อใจในตัวเองเชื่อใจในจักรวาลได้ไหมอะไรแบบเนี้ยนะครับมันเป็นในลักษณะประมาณนั้น ดังนั้นผมมองว่านี่คือสัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังจะปลดล็อกโชคชะตาชีวิตเพื่อให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมหน่อย คุณจะปลดล็อกโชคชะตาชีวิต คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆใดเข้ามาไพ่ตื่นรู้ครับ awakening ชัดเจนมากๆว่าคุณต้องตื่นรู้ในพลังงานของตัวเองไพ่ใบนี้คือการปลดล็อกจริงๆนะครับ ปลดล็อกเส้นทางจักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ divine พระเจ้า แต่ละศาสนาของคุณที่คุณนับถือกำลังแบบส่งเสียงกำลังส่งคลื่นความถี่มาคุณว่าคุณต้องปลดล็อกจริงๆ กลับไปปลดล็อก อะไรบางอย่างในอดีตของคุณ นิสัยอย่างแรกเลยที่ผมอยากจะบอกคุณ นิสัยบางอย่างในอดีตของเราที่มันไม่ดีอะอย่างผมรู้ว่า ในอดีตของผมเนี่ย ผมเป็นคนใจร้อนและเป็นคนที่แบบ ขี้หงุดหงิด ผมรู้ตรงนั้นโอเค ผมยอมรับ มันไม่ได้เป็นการแบบปฏิเสธตัวเองอะคือคุณต้องห้ามปฏิเสธด้านมืดของตัวเองหรือ shadow side ของตัวเองอะคือคุณต้องกลับเข้าไปเห็นและยอมรับมัน ทุกวันนี้ผมก็ยังมีด้านมืดของตัวเอง ผมก็เห็น บางครั้งเราก็มีความรู้สึกอิจฉาเนาะบางครั้งเราก็มีความรู้สึกว่าเวลาเสพอะไรต่างๆในสื่อมัน ความรู้สึกเราไปอะ ผมก็ต้องกลับมาแบบเตือนตัวเองเฮ้ยนั่นด้านมืดของเราออกมาละเรายังมีอยู่ตรงนั้น กระบวนการตื่นรู้หรือคนที่บอกว่าตัวเองตื่นรู้สำหรับผมนะผมมองว่ามันคือการ ที่เราตื่นและเราตามทันตัวเอง ไพ่หมายเลข20ครับกำลังบอกว่าคุณกำลังดึงดูดกับสถานการณ์ของการช่วยเหลือเข้ามาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่คือการช่วยเหลือแน่นอนครับเพื่อให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นครับชาวธนู จริงๆนะครับ ให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นไพ่ออกมาเนี่ย5ดาบความทุกข์ความเครียดปัญหาหนี้สิน ตัวต้นเหตุคือใครครับที่สร้างหนี้สินคือคุณหรือคุณอาจจะให้คนยืมเงินหรืออะไรแบบนั้นมันมาจากตัวคุณคุณต้องยอมรับก่อนว่ามันมาจากตัวคุณ ดังนั้นไม่ว่าคุณมีหนี้สินอะไรคุณมีปัญหาทางการเงินอะไร จงขอบคุณ หนี้เหล่านั้นผมมีหนี้กยศ ผมขอบคุณหนี้กยศที่ทำให้ผมเรียนจบได้ คุณมีหนี้รถมีหนี้บ้านคุณขอบคุณหนี้ตรงนี้ที่ทำให้คุณแบบเฮ้ยมีบ้านอยู่นะมีรถขับนะถ้าคุณรอเก็บเงิน ให้ได้แบบ10ล้าน20ล้านเพื่อไปสร้างบ้าน เมื่อไหร่คุณจะได้บ้านดังนั้น เนี่ยมุมมองที่ดี ให้คุณใส่ลงไปไพ่ใบนี้คือหนทางของการแบบ หลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่างมันคือการหลุดพ้นนะคุณต้องหลุดพ้นจากวัฏจักรเดิมของคุณที่คุณเคยสร้างไว้สู่สิ่งใหม่จากภายในของคุณนั่นเองนะครับ หรืออาจจะเป็นการค้นพบทางออกหรือแก้ปัญหาได้คุณกำลังดึงดูดสถานการณ์ของการแก้ปัญหานะครับหรือทางออกนะครับก็ได้ตัวเลือกมันมีเข้ามาให้กับคุณแน่นอนไพ่ใบนี้คือการเลือกตัดสินใจแล้วเพราะว่าพลังงานในการเลือกอยู่ที่ตัวคุณและไพ่8ถ้วยเนี่ยมันคือการบอกว่าคุณจะเลือกในเส้นทางที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณ นั่นเองนะครับ ขอดูเพิ่มเติมหน่อย ไพ่ปรับจูนขึ้นมาครับ turning ครับมันไม่ได้มีอะไรบังเอิญแล้วครับมันคือการปรับที่ตัวเองปรับจูนที่ตัวเองปรับขึ้นความถี่ของตัวเอง ปรับในปมอะไรที่คุณมีอยู่นั่นแหละครับถ้าคุณมีปมเรื่องความรักความสัมพันธ์ ลองสังเกตดูว่า ปมหรือคุณจะตื่นรู้หรือคุณจะเรียนรู้ในความรักความสัมพันธ์ได้อย่างไรบางคนมีความรักความสัมพันธ์ที่ เป็น toxic มันอาจจะมาจากตัวคุณด้วย มันอาจจะมาจากคู่ของคุณด้วยเพราะว่าอย่าลืมว่า สิ่งที่เหมือนกันดึงดูดเข้าหากันนะครับ ผมต้องบอกว่าคุณกำลังดึงดูดสถานการณ์ของการปรับปรุงตัวเอง แบบนั้นเลย ขอดูอีกหนึ่งใบนะครับในไพ่ Oracle เป็นคำแนะนำให้กับคุณแล้วกันว่าคุณกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามาเพื่อการปลดล็อกโชคชะตาชีวิตของคุณ Begin now ครับ เริ่มตอนนี้แหละ Take your first step ครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ Take your first step อะมันคือการเริ่ม เริ่ม เริ่มเลยทำเลยอะครับ Begin now เริ่มจากตอนนี้เลย นั่นแหละผมมองว่าในไพ่ใบนี้คือการดึงดูดกับ อะไรดีๆ หรือความอุดมสมบูรณ์ หรือการเปิดโอกาสให้กับคุณในเส้นทาง ชีวิตของคุณก็ได้ มันเริ่มจากตอนนี้มันเริ่มจากตัวคุณ ทั้งหมดมันเริ่มจากตัวคุณนะครับ เริ่มที่จะเห็น เริ่มที่จะยอมรับ เริ่มที่จะเข้าใจ เริ่มที่จะลงมือทำในบางสิ่งบางอย่าง เริ่มที่จะแบบ เฮ้ย ฉันจะปลดหนี้ ฉันจะไม่สร้างหนี้เพิ่ม เริ่มจากตัวคุณ ฉันอยากจะประสบความสำเร็จ เริ่มจากตัวคุณในการแบบกล้าที่จะทำในสิ่งที่ คุณรู้ว่ามันจะพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น ฉันจะมีความรักที่ดี เริ่มจากตัวคุณ เป็นคนที่ดี เป็นความสัมพันธ์ที่ดี ดูตัวเองอะครับว่า ในความสัมพันธ์ของคุณ เมื่อคุณมีความรักอะอะไรคือข้อเสียในความสัมพันธ์ของคุณในตัวคุณเองก่อนนะ เพราะว่าคู่ของคุณคือกระจกสะท้อนตัวคุณนั่นเองนะครับ ก็เป็นข้อความ message ประมาณนี้เลยสำหรับชาวธนู ดูเป็นแนวทางเป็นการ guideline นะครับ พลังงานตรงนี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้สำหรับบางคนนะ แต่ผมรู้สึกว่า ไพ่คือการแนะนำให้กับคุณนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ